สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะจ๊ะ วันนี้จะเป็นในส่วนของพระกรุวัดเลียบหรือวัดราชบูรณะ เชิงสะพานพุทธ จังหวัดกรุงเทพมหานคร สาเหตุที่ทำให้ ใช้ ชื่อว่าวัดเลียบเนื่องมาจากตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่ายสัมพันธมิตรได้นำระเบิดมาทิ้งถล่ม สะพานพุทธ วัดเลียบได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ทำให้เหลือพระอุโบสถได้รับความเสียหายทั้งหมด เหลือแต่องค์พระประธาน ฐานพระแตกออกมา จึงเจอพระที่สร้างบรรจุ ไว้ ครั้งแรกที่เจอวันที่ สิบสี่ เมษายน สองสี่แปดแปด พระที่แตก รวมได้ประมาณ สอง กระสอบ เป็นพระเนื้อชิน มีหลากหลายพิมพ์ โดยจะมีพิมพ์ พระพุทธปางต่างๆ ฝีมือแกะเป็นฝีมือช่างหลวง บางองค์ก็จะมีปิดทอง บางองค์ก็จะมีโดนน้ำท่วมทำให้เนื้อพระแตก ผิวจะจะระเบิดออกมา อายุของพระเชื่อกันว่าสร้างสมัย ต้นรัตนโกสินทร์ปลายอยุธยา เป็นศิลปะที่สวยงามมากๆ เนี่ยค่ะ โดยสังเกตจากกู่วัดเลียบ จะเป็นบล็อกหน้า บล็อกหน้า เนี่ยบล็อกหน้าที่ทำ แล้วก็ทำเป็นบล็อกหลัง มาประกบติดกัน โดยจะมีเส้น ขอบเนี่ยค่ะ จะเป็นขอบที่ติดเชื่อมไว้ นี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของพระ วัดเลียบ มีข้างหน้า แล้วก็จะมีข้างหลัง แต่มีอีกกุหนึ่งเนี่ย จะคล้ายกัน แต่อันนี้จะเป็นแค่ครึ่งซีก ก็คือจะมี ข้างหน้า ข้างหลังจะเป็นหลังเรียบ นี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ อันนี้ก็หลังเรียบ องค์ที่สองตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ นี่ เป็นกุใกล้เคียงกัน เขาจะเรียก ของนี้เรียก ของวัดเกาะสัมพันธวงศ์เนี่ยจ้ะ เนี่ย อันนี้จะเป็น กุวัด นี่ข้างหลังจะเรียบ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นกุเดียวกัน เดี๋ยวขออนุญาตให้ชม ความงามของแต่ละเหรียญนะคะ อันพิมพ์พิมพ์อันนี้ พิมพ์ขององค์พระองค์นี้ก็คือเป็นในส่วนของ เนื้อชินตะกั่วปกโพ เนี่ยค่ะ จะให้ดู ตรงที่ต้นโพปกโพนี้ก่อน นี่ จะมีเส้นแตก นี่ นี่จะเห็น ตา แล้วก็ความงามของตัวแขนตัวอกแขน เนี่ยมันจะมีตัวชินเงินวิ้งวิ้งอยู่ นี่ครับ อืมแล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังต้องดูกูพระดีๆนะคะ เพราะว่าอย่างบางองค์เนี่ยพระแท้จริงแต่ว่า ตรงคอตรงเนี้ยจะแตก แต่พระองค์เนี้ยก็คือเราเช่า เช่ามาแล้วเราก็ว่าเออไม่แตก สวยงามมากๆ นี่ค่ะ เป็นด้านหลังก็คือ หล่อเทมาประกบ ด้านหลังเห็นชัดกันไหม นี่ พยายามส่องให้เห็นชัดๆ นะ ขออนุญาต ให้ชัดๆนิดนึง นี่อันนี้ไม่ต้องส่องก็ได้นี่ นี่ จะให้เห็นลึกเลย นี่ ของพระ นี่นี่อันนี้เลยนี่ ด้านหน้าพิมพ์ปกโพ เนี่ยค่ะ ตรงเส้นพิมพ์ปกโพ สวยงามมากดูเนื้อชิน เนี่ยค่ะแล้วก็มี ตาจมูกปาก ก็มีสังคติเนี่ยค่ะ นี่แขนท่านจะสวยมาก นี่นี่จะมีเป็น เนื้อชินวิงวิง ตรงนี้อยู่ ส่วนด้านหลัง เนี่ยค่ะ ตรงที่สังเกตว่าตรงคอตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าพระมันเก่ามากอาจจะมีการแบบ เหมือนเชื่อมต่อหรืออะไรเงี้ยแต่พระองค์นี้จะสวยจะไม่ได้มีการ คอยังสมบูรณ์อยู่นี่ค่ะตัวสังกติแล้วก็จะมีตัวฐาน ของ พอดีว่าเราได้ <laughs> เข้ากรอบไปแล้วเราขอโทษด้วยอาจจะไม่ได้เห็นในส่วนของมุมข้างของของพระในส่วนของตรงนี้เพราะเราไม่อยากให้ตัวเนื้อพระเนี่ยได้โดนอากาศ อะไรค่อนข้างเยอะเพราะว่าเนี่ยค่อนข้างมีอายุมากแล้วส่วนอันนี้จะเป็นอีกองค์หนึ่งเป็น พระปางสมาธิ เนี่ยค่ะ ความงามของท่านเนี่ยจะมีเนื้อชินเงินวิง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 ตรงขอบ ตรง ขององค์พระหมดเลยจะมีตาจมูกปากเนี่ยค่ะมีสังกติตรงนี้แล้วก็สมาธิพิมพ์สมาธิ นี่แขน นี่ตรงนี้เป็นกุกคาบ ชิ้นตะกั่วเป็นเนื้อมีเป็นฐาน แล้วก็ด้านหลัง เนี่ยค่ะตรงพระเกศ แล้วก็ข้างหลังเนื้อ สังกติ เนี่ยค่ะตรงนี้ที่มันจะมีปุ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 ตรงนี้เป็นเหมือนพระกูค่อนข้างนานแล้วมันทำให้เนื้อ ค่อนข้าง จะระเบิดออกมา เนี่ยมันจะเป็นแตกๆปุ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  พระรุ่นนี้เก่ามากๆนี่แล้วก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ของวัดเกาะ โดยพระที่ประกวดพระกันเขาจะให้สองกลุ่มนี้จะประกวด ในส่วนของ อันเดียวกันเนี่ยค่ะ เพราะว่าเป็นพิมพ์คล้ายๆกันเนี่ยค่ะ ด้านหน้า อันนี้จะเป็นในส่วนของพิมพ์ปางมารวิชัย เนี่ยค่ะตรงหน้า มีตูมีตา ก็มีแขน มันเนี่ยค่ะเนี่ยตรงเนี้ย มันจะแตกมันจะระเบิดมาละ ส่วนนี้ด้านหลัง นี่ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบเนี่ยค่ะมันจะมีเป็นตัวเหมือน ร่องๆงาฐาน นี่นี่ค่ะ ที่เห็นในส่วนของตัว ขวา มันเป็นพระที่กุพระแตกออกมาแล้วก็ขอบข้าง เนี่ยค่ะขอบข้าง จะเป็นของ ช่างโบราณก็คือตัด นี่ ตัดขอบมานี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นในส่วนของพิมพ์ ผ่าน พิมพ์ปางประทานพร นี่ ชัดๆตรงพระเกศ ก็มีตา มีจมูกปาก นี่เนี่ยเนื้อชิ้นตรงนี้มันยังวิ่งวิ่ง มา สวยงามมาก เนี่ยค่ะแสงสะท้อนแล้วก็ตรงนี้ที่จะระเบิดนี่ เนื้อของ ของผ้าระเบิดแตกมาแล้วก็ ขอบข้างเนี่ย นี่ พิมพ์ที่แตก นี่ นี่ นี่ก้อนด้านหลัง ด้านหลังจะมีเป็นเส้นๆเป็นอะไรเงี้ย จะสังเกตได้ตรงเนี้ย จะมีทุกเหรียญเลยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะจะเป็นเส้นๆวิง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  แบบนี้ ส่วนอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น นี่ เนื้อทองเลยชัดๆทองกุเก่า เนี่ยค่ะแต่องค์นี้เขาเรียกว่า บางบางบางคนจะเรียกว่าองค์หน้ามนุษย์ต่างดาวคือจะไม่มีหน้า เนี่ยค่ะ บางคนจะเรียกองค์แบบนั้นแต่เราไม่ได้ซีเรียสเรามองว่าองค์นี้ที่เราเช่ามาเพราะว่ามีในส่วนของ เนื้อทองที่ติดอยู่องค์พระ เนี่ยค่ะสวยงามวิ้งวิ้งเป็นทองเก่า สมัยนั้นเลย เนี่ยค่ะ นี่ นี่คราบเนื้อทองยังติดอยู่ นี่ แล้วก็ด้านข้าง นี่ด้านข้าง ก็ตรงนี้จะเป็นด้านข้าง นี่ นี่มันจะมีการเริ่ม แตกของกุนี่ เนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ มันจะแตกแตกเป็นเนื้อมันจะระเบิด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 แบบนี้ อืม อืม แล้วก็อีกองค์นึงจะเป็นในส่วนของปกโพเหมือนกัน นี่หน้าตาจมูกปาก แต่ข้างนี้ก็จะเป็นฐาน นี่ จะเป็น ข้างเนี้ยจะเป็นจุด ความงามของพระกูนี้ค่อนข้างสวยมาก บางคนก็เก็บเอาไว้ เพราะว่ากุสมัยนี้ค่อนข้างหายาก แล้วก็แบบสวยๆมากเลยอะค่ะ ในส่วนของตรงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปอาจจะลงในส่วนของ เอ่อ พระที่เรามีอยู่ เราจะพยายาม มาลง ให้ได้เยอะ เผื่อใครจะศึกษาในพระ ที่เป็นในส่วนของความงามศิลปะ บางครั้งอาจจะมีเป็นพระใหม่บ้าง พระเก่าปนๆกันบ้างอะไรเงี้ย เราต้องขอโทษบางครั้งเอาอาจจะไม่ได้ถอดในส่วนของพลาสติกออกหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าเรามองว่า อย่างน้อย น่าจะเห็นกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆบอกเลย สวยงามกิ๊บกิ๊บ ราคาเช่าไม่แพงนะคะ ลองลองดูดูเลือกเลือกดู พระกุนี้สวยจริงๆ เนี่ยค่ะ เอานี้จะเป็นในส่วนของ ปิดทองแล้วด้วย น่าจะเก๋ๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วโปรดติดตามคลิปต่อไปของ เอ พัทยนยงนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ